กรณีลืมรหัสผ่าน ให้เราแก้ไขตามขั้นตอนนี้นะคะ ระบบ XVRView กดไปที่ตรงนี้ค่ะ เครื่องหมายนี้นะคะ จะขึ้นคำว่าลืมรหัสผ่าน จากนั้นกดลืมคำตอบ ตรงนี้นะคะ ให้เราโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า XVRView ตรงนี้ค่ะ Local Login กดซ้ายมือบนค่ะ กด Recover Password สแกน QR Code ที่จอค่ะ จะขึ้นรหัสให้เรากรอกนะคะ ตรงนี้ 2027460 027460 แล้วกดตกลง ตรงนี้ให้เราตั้งรหัสผ่านใหม่ได้เลยค่ะ ที่เราจำได้ง่ายค่ะ AA 123456 AA 123456 โอเค ตรงนี้ถ้าเราไม่ต้องการตั้งคำถามใดๆก็ไม่ต้องกดค่ะ ให้เราถอดปลั๊กเลยค่ะ แล้วก็เสียบใหม่ ตรงนี้จะขึ้นรหัสผ่านให้เรากรอกนะคะ 123456 โอเค เข้าได้แล้วค่ะ